สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โบ๊ทนะครับผมกับรายการของเรา Guitar Solo ครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับแนวคิด lick และวิธีการเล่นของศิลปินโดยศิลปินคนนั้นเองครับประเดิมเทปแรกของเราวันนี้กับ แม็กซ์ เจนมานะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โบ๊ท
สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอมมีเธอไป
โอเคครับเมื่อกี้ผมได้แอบ ฟังแม็กเล่นเพลงเมื่อกี้ชื่อเพลงว่า
ครับ Wine
Why
แปลว่าทำไม Why
ไม่ใช่ครับ <laughs> Why นี่ผมต้องตบไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ครับ โอเคครับ
<laughs> ทำไมที่มาของเพลงนี้เป็นยังไงฮะเพลง Why เนี่ย
ก็ ตอนนั้นก็ดื่มไวน์อยู่
โอ้
ครับ
นี่ดื่มจริงใช่ไหม
ดื่มจริงครับ
ครับผม
ก็คิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มี riff อยู่แล้วที่ตอนนั้นเพลงนี้เป็นเพลงแรกในอัลบั้มเลย
ครับ
เป็นเพลงที่เราจมกับมันนานมากบ่มนานมากเพลงนี้ประมาณ2ปีแล้วก็มี
อืม อืม
riff อันนี้ขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วได้นี้มา
ครับ อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะจริงๆอ่ะ ตอนแรกเราอยากจะทำเพลงที่มันเป็นไฟฟ้า
อ่าฮะ
ประมาณ4ปีที่แล้ว
ครับ
อยากทำเพลงไฟฟ้าแต่เราไม่มีความเข้าใจไฟฟ้าเลย
อืม อืม
แล้วเราก็เลยหา riff ที่มันแบบน่าจะไฟฟ้าเหมาะเราก็นึกถึงพวกแบบ
อืม
Strat
อ่าฮะ
reverb ช่ำ
อืม
ๆมันคงจะเท่ดี
อืม อืม ก็เหมือนอืม
แล้ว สุดท้ายก็ออกมาเป็นเพลงครับ
ครับผม <laughs> โอเคเราเห็นภาพของแม็กกับกีตาร์บ่อย
ครับ
มากเลยเวลาขึ้นบนเวทีถามนี้ดีกว่าว่า
ครับ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้แม็กเล่นกีตาร์เนี่ยมันเพราะอะไรครับ
ก็ ผมพอดีผมเป็นคริสเตียนตอนเด็กๆแล้วก็ เหมือนกับที่โบสถ์เขาหานักดนตรีอยู่เสมออะไรเงี้ยก็เหมือนกับฝึกเด็กๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ไปเรียนก็เนี่ยอยู่สายพุทธมณฑลสายสี่มันก็จะมีโบสถ์อยู่ตรงแบบฝั่งเพชรเกษมเนี่ยก็
ครับ อ่า
นั่งรถสองแถวไปเรียนอะไรเงี้ยก็แบบพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยก็
ครับ อืม
ไปเรียนทุกวันเหมือนโดนบังคับเรียนในช่วงแรกอะเลือดไหลด้วยร้องไห้เจ็บ
อืม
ไม่อยากเรียนเลยอะ
ครับ
ก็ต้องเรียนตอนแรกอยากตีกลองชอบกลองมาก เวลาดู band อะเวลานมัสการก็จะเป็นเต็ม
ครับ
band แล้วเป็นคริสเตียนใช่ไหมเขาก็จะเป็นเพลงปกตินะครับ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ก็ จะมองแต่มือกลองไม่มองใครเลยชอบ
อืม
พ่อบอกให้เลือกอะไรบอกเลือกกลองจับเล่นกีตาร์งงเลย เขาบอกว่ากลองมันแบกยากกีตาร์มันเล่นง่ายอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม
ก็เล่นมาเรื่อยๆครับแล้วก็เข้ามหาลัยเอ้ยเข้ามต้น
อืม
เข้ามต้นก็เริ่มแบบฮอร์โมนมา เล่นในสาว
อ่า
เอออยากเล่นโชว์อะไรเงี้ยแบบ
ครับ
เราก็เริ่มแบบจับไฟฟ้าก็มีตัวเนี้ยมาก่อนมาต่อเลยก็ตอนนั้นก็เล่น
อืม
Muse เล่น
อ๋อ
โอ้ตอนนั้นชอบพวกแบบ Papa Roach ฟัง Dream Theater อะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบเริ่มรู้แล้วว่าเราอยากจะเล่นเพลงอะไรอะไรเงี้ยก็เริ่มตั้งแต่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
แล้วก็พอมามปลายปุ๊บเจสันมาสมาจอห์นเมเยอร์มา
ครับ
เลยเปลี่ยนเบนมาเป็นโป่งบ้างอะไรเงี้ยเออก็วางไว้อะไรเงี้ย
โอ้ โยนทิ้งเลยนะ ครับผม
ประมาณนั้น
จริงจังมากๆช่วงไหนฮะกับกีตาร์เนี่ยแบบว่าเอ้ยมาเรามานั่งฝึก
มปลายมปลายผมแบบ เออผมเป็นคน competitive อะเวลา
อืม
ผมแบบอยู่ในห้องอะมันก็จะมีคนที่เล่นกีตาร์เก่งอะ
ครับ
เก่งอะ แบบเข้าใจใช่ไหมพี่แม่งนั่งปั่นเนี่ย
เข้าใจ ปั่นโชว์ปั่นโชว์
ทำแบบเอ๊ะเราเล่นกีตาร์แล้วแบบโรงเรียนเขาจะแบบเออเล่นกีตาร์เก่งอะไรเงี้ยเราก็แบบหายไปเทอมหนึ่งอะแบบเหมือนกับปิดเทอมมาแล้วเราก็
อืม
โหฝึกทุกวันเลยประมาณตอนนั้นมสี่มห้า
อืม ครับ
กลับมาก็แบบเออก็
ปั่นได้
ไม่ปั่นได้ไม่แบบคือเราก็มีสไตล์เราแต่ว่าเราแบบอยู่ก็เก่งขึ้นมาเอออยู่ก็เก่งขึ้นมาแล้วก็เออแล้วก็สาวก็เห็นอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้วสุดท้ายก็ต่อยต่อย <laughs> ต่อยต่อยกันก่อนขึ้นเวที
เฮ้ย
ก็งง
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ก็มีเลือดอาบแล้วก็เล่นกันมาเล่นกันโคตรวัยรุ่นเลย เออ
อยากรู้อันนี้เลยเนี่ย
เออแบบ สะพายแบบเป็นวงที่แบบเล่นสามเพลง
ครับ
มีอยู่สามคน
ครับ
ผัดกันเล่นคือผัดวนกันคือเพลงหนึ่งคนหนึ่งเล่นกีตาร์เพลงหนึ่งคนหนึ่งเล่น
อ่า ครับ
Bass เพลงหนึ่งคนหนึ่งเล่นกลองแล้วหมุนกัน
อ่าอ่า อ่าอ่า
สามเพลงสามคน
ครับ
แล้วก็เลือดอาบไปด้วย <laughs> ก็ไม่เข้าใจว่าต่อยกันทำไมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออเหรอ
อืม
ไม่มีเหตุผลเลย
วัยรุ่น ก็ผมก็ยืนดูกระจกอยู่อย่างเงี้ยยืนมองคนเล่นดนตรีกันแล้วก็เฮ้ยเจ๋งเว้ยเฮ้ยมึงเย่ๆทำไม
เอ้า
อะไรวะก็เลยมีเรื่องกันอะไรเงี้ย้
<laughs> โอ ครับผม
อืม
ก็แต่พอมาใช้กีตาร์แต่งเพลงก็คือช่วงหลังจากมหาลัยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับช่วงมหาลัยเริ่มแต่งก็แบบช่วงแบบห่างจากแฟนแบบผมไปเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคิดถึงแฟนก็แต่งเพลงจบเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืม
เออ
เพลงแรกที่แต่ง พอจะจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
ได้ ได้ครับครับครับ
<laughs> จริงๆ
<laughs> มันมีความลับตกใจ
จริงๆจำไม่ได้จริงๆครับให้ผมเล่นผมก็จำไม่ได้
โอเค อืม
หรือว่าได้วะ
เอาไว้ได้แล้วกันเอาไว้ได้แล้วกัน
<laughs> ครับไม่ได้หรอก
แต่เอางี้เอาเพลงที่จำได้ดีกว่า
ครับ
เมื่อสักครู่เลยเพลงเมื่อกี้ Why
ครับ
มันมีคอร์ดอะไรบ้างครับถ้าสาธิตช้าๆหน่อย
จริงๆเพลงมันเป็นคีย์ดี
ครับ
แต่ผมขึ้นด้วย G
อืม
G major 7 G major 7 B minor 7 D
ครับ อืม โอ้
แล้วก็อันนี้เป็น F อะไรพี่
F sharp อันเติร์ด
โอ
โอ้โห้
สุดยอดจริง
มั่วเปล่าก็ไม่รู้
เตรียมมาดี
ครับ
<laughs> แล้วก็เป็น B minor 7 ครับ
อืม
ก็คือพอได้คราวนี้มาปุ๊บเราก็วนอย่างเงี้ยประมาณ 1 ปี
ครับ อืม
กูจะแต่งอะไรดีวะ ดื่มไวน์มา
อ๋อ
นั่งดื่มกับเพื่อน ถ้าฉันไม่ลืมเรื่องเรา แบบนี้แล้วมันจะผิดหรือเปล่าดังเราที่เคยลิ้มลองเลยล่ะแล้วก็คิดประมาณนี้แล้วพอคิดตรงนี้ปุ๊บได้ปุ๊บเมโลดี้ตรงนี้เราก็ไปต่อโดยการหาคอร์ดไปต่อเราก็เข้าที่คอร์ด
อืม
root มัน
อืม
แต่เข้าตรงนี้พอเข้า pre ปุ๊บผมก็เอาเข้ามาที่คอร์ด
ครับผม
root ก่อน
ครับ อืม
ตอนนี้ก็แต่งคือพอเราได้ verse ปุ๊บ เราอยากเดินทางต่อตอนแรกจะเอาตัวนี้เป็นคอรัสเลย
ครับ
จากนี้ ไป
อืม
แม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันและฟ้า อาจต้องล่มสลาย
ครับ
เนี่ยแล้วผม
โอ
คือเรามันสวยเกินกว่าจะเป็น
้
hook
ครับ
get ไหมฮะ
เข้าใจ
คือมันเหมือนกับมันจะเชื่อมอะไรให้เราไปที่มันยิ่งใหญ่กว่าและ simple กว่า
อืม
คือเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยอย่างตรงเนี้ย ฟ้า
อืม
ตาเราสลา
อืม
ย สุดท้ายคงเข้าใจ ฉันนั้นได้ มันเป็นการเล่าเรื่อง
ครับ
ตบท้ายที่มันยิ่งใหญ่อะมันเดินทางมาจนจบด้วยทางคอร์ดที่มันแบบ
อืม
ฉันนั้นจะยอมให้เธอไป
อืม
ซึ่งมันควรเป็น hook อันนี้
อืม
ตอนแรกผมก็คิดนานเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไงกับ hook ดีผมก็เลยไปนั่งดื่
ดึกวาย
มกับเฟลโล
อ๋อครับ
ข้าว
อืม
ไอ้ข้าวก็เลยขึ้นมาแม็กไหนลองอันนี้ดิ อันนี้จริงๆไอ้ข้าวเป็นคนคิด
ครับ
ข้าวจะเป็นคนที่ป๊อปมาก
ครับ
แล้วก็แต่ว่าคอร์ดสวย
อืม
แต่ ผมก็เลยเอาเมโลดี้แล้วก็ progression นี้มาแล้วก็ผมไปปรับ เนื้อแล้วเมโลดี้คือเนื้อผมเนี่ย
อืม อืม
มันจะใช้อันนี้บ่อยมากแต่เรามาใช้เพลงเดียวก็เลย
อืม อืม ก็คือพอถึงท่อนฮุกกลายว่าอะไรที่มันดูเหมือนยากๆเนี่ยเราเริ่มตัดให้มันดูง่ายที่สุด
ใช่
ก็เป็น D F sharp G G minor เลยใส่คอร์ดง่ายๆครับ
ใช่ครับอะไรที่ยิ่งใหญ่อะไรที่มัน timeless มันต้อง simple ครับ
อืม อืม
อย่าให้อะไรที่มัน วุ่นวายใจทำให้ความยิ่งใหญ่จางหายไป ผมพูดอะไรมั่วซั่วมากเลย
<laughs> ดูดี
<laughs> พยายามจะดึงออกมา
ครับผม
โอเค
ก็อืม
ก็ ประมาณนี้นี่ฮุกแล้วก็ผมก็กะจะเข้าพอเข้า แล้วก็โซโล่ minor ไปเลย
ครับ
แต่โซโล่แค่นี้
อืม
โซโล่สั้นเลย
สั้นๆหน่อย
แล้วก็เปลี่ยน
ตึงตึงตึงฮะ
ฉันไม่รักเธอคงไม่ได้
อืม
มันคือ เพลงผมมันทุกอย่างมันจะจบด้วยกีตาร์ก่อนคือ
ครับ
arrange ด้วยกีตาร์เลย
อืม
ทุกเพลงเลยอัดคือเนื้อเพลงเมโลดี้กีตาร์ต้องเสร็จแล้ว
ครับ อืม
จริงๆมันคือ ถ้าผมเล่นกีตาร์ตัวเดียวร้องมันก็ได้อะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมี band อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืมครับผม
พอมาทำเพลงปุ๊บก็เริ่มจากกีตาร์ และกลองเป็นอย่างที่สอง
ครับ อืม
สองอย่างนี้ มาด้วยกันเลยคือกลองช่วย
อืม
arrange กีตาร์ ที่เหลือค่อยมาแซม
อืม
ประมาณนั้น
ครับผม
อืม
อันนี้มี trick นิดนึงผมสงสัยและสังเกตและ สิ่งหนึ่งที่แม็กเล่นก็คือคอร์ดที่ใช้นิ้วโป้งกด
อ่าใช่ครับ
อันเนี้ยฝึกนานไหมแล้วก็มันมีความสำคัญขนาดไหนฮะเวลาเล่น
ไม่มีเลยครับ
อ่ะเลยฮะ
<laughs> ไม่คือมันจริงๆมันก็จับง่ายครับ
อืม
แต่ว่าเราติดมาตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนเนี่ยตอนที่บอกม
อืม
.4 ม
ครับ
.5 อย่างเงี้ยเราฝึก major ไง
อืมอืม ครับ
major ก็
อืม
ทุกเพลงมันก็เล่นเนี่ยแบบ
อืม
มันมือโป้งผมก็ไม่รู้มันมือใหญ่อะ
อ่ะฮะ
แล้วเราก็กระแดะมาใช้มือนิ้วโป้งอีก
อืม
แล้วมือเราก็ไม่ได้ใหญ่
ครับผม
<laughs> อันนี้เราก็ต้องหากีตาร์ที่มันคอเล็กๆอะไรเงี้ย
ใช้เล็กๆก็มาใช้นิ้วโป้ง
แต่มันก็ชินแล้วอะไรเงี้ยครับ
มันช่วยได้เยอะไหมครับกับคอร์ด bar chord อย่างเงี้ยถ้าเทียบกันอะ
มันจะมี มันจะได้คอร์ดที่ไม่ปกติ
อืม
แบบมีดี
อืม
ผมไม่จับงี้
อืม
B minor คนอื่นจับ
ใช่ครับ เอาง่ายคอร์ด F sharp ไอเนี่ย
เออ
อืม
มันจะบังคับเราให้จับแบบอื่นอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะได้เขาเรียกอะไรนะเราจะได้
ครับผม
sounding แบบใหม่
อืม
อะแบบ เออ มันก็ดี
ก็ถ้าสมมติน้องๆอยากจะลอง ดูตัวอย่างพี่แม็กว่าไม่อยากใช้ bar chord แล้วเมื่อย <laughs> อยากได้
อืม
sound คอร์ดแบบใหม่ใช้นิ้วโป้งก็ได้นะครับผม
ใช่คือมันดีนะครับเวลาที่แบบมันจะมีรูปคอร์ดใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งมันสนุกถ้าเกิดลองฝึกดู สมมติเป็น G sharp minor
อืม
ผมจับแค่นี้
โอ้
มันจะแบบ มันจะ อย่าง A อย่างเงี้ยผมก็จับอย่างเงี้ย ไม่รู้ดิ
ครับผม
แต่มันก็ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ครับผม ก็นี่ก็เป็นท่อน lick คอร์ดจากเพลง Why ของ แม็ก เจนมานะนะครับผม สำหรับครั้งหน้าเราจะไปดูวิธีการเล่นของใครคอยติดตามชมครับครั้งนี้กีตาร์โซโล่และผมอาจารย์โบ๊ทและแม็ก เจนมานะไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปเลยครับ
ความรักได้ผ่านไป และในวันนี้จะต้องเริ่มใหม่ ต้องเดินให้ไวก็แค่ไม่มีเธอ ฉันต้องทำใจ ปลดปล่อยความหลังแล้วลุกขึ้นใหม่ เอาตัวเองเอาไว้จริงๆไม่ได้เป็นอะไร ต่อให้ฉันพยายามเท่าไร ไม่ว่าวันเดือนปีผ่านไป ความสุขก็ไม่กลับคืนมา สรุปว่าฉันเป็นอะไร ควบคุมตัวเองไม่ได้ เดี๋ยวก็อารมณ์ดีเดี๋ยวน้ำตาก็ไหลมันเกิดจากเพราะอะไร บางทีท้องฟ้าก็สดใส บางทีก็มืดลงไป เมื่อครั้งที่ยังมีเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มันเกิดจากเธอใช่ไหมหรือฉันบ้าไปคนเดียว เอ๊ะ อ๋อ